โอ้โอ้ โอ้
ฮะ
เอามันนุ่งก่อนนะปิดสามเหลี่ยมมึงก่อน แฟนเขาหึงนะ
อะไรนะ
แฟนเขาหึง
มีแฟนแล้วเหรอ
นี่
มีเหรอไม่มี
ใส่ชุดสีดำดำมาดูเหอะ
ขอบคุณนะคะ ที่พาลุงมาช่วยฉันเอาไว้
แกเป็นเจ้านายเขาเอง
นางลิเกคนนี้ไม่น่าดังมาด้วยนะ เรียกคุณหลงซะงั้น
ว้าย ขาตัวมึงเนี่ย
ปวดเสียงนะเนี่ย
ยายฉันยังไฟแรงอยู่
มีอะไรอยากจะบอก
มีอะไรเหรอ
ตื่นเต้นเหรอ ไม่ค่อยได้เจอยายจากที่อื่นเลย วันนี้หลงมายังไง
จะทำอะไรก็ทำ
ฮะ
แม่ยืนมองอยู่ข้างๆนะ
อ้าว
เป็นอะไรเนี่ย
ยาย
ใครวะล่ะ มึงจะเริ่มก่อนนะกัน
น้ำอาไหล มากไม่นานน้ำแดง ตรงเตสวันโนเตส เทสวันทูเช็ควันทูเทสวันทู
ไม่ไม่ดีไม่ไม่ดี
หายเอาไปลูดหาอะไรสมัยกูเสียหมด
ทำไม
ฉันรักเธอ เท่าฟ้า
ที่หน้าดำแล้วไม่รักหรอก
ปรารถนา เธอยิ่ง สิ่งใด ถึง เธอ จะเป็นเด่น ใคร
ขอเบลอได้ไหม
เธอเป็นเช่น ไร
ไม่โทษ
ฉัน ก็ไม่ พะวง
รุ่นนี้มีเบอร์สลาเอาไหมล่ะ
ฉันรักเธอ
ดูเขาไว้ปีนี้งานชุกเผื่อเขาป่วยกัน
ยังอยาก
เสียงหน้าขยับข้าวเนาะ
ใจ เธอ ตรง รักฉัน เหมือนกับชื่อ
รักจริงๆนะเธอนะ
ซองไปสิ มึงก็ดูครีม
พ่อมาปะรักฉัน อีกหน่อย
กูคงได้ผัวปีนี้แหละ
นะเธออย่าปล่อยให้เพ้อ เพ้อ อยู่เดียวได้
ดูไว้ดูไว้มึงดูครีมกูดูกุ้ง
ปรารถนา เธอมาแนบกาย ฟ้าดินสลาย ฉันไม่คลา รักเธอ
โอ้
เบาๆนะ
เดี๋ยว
หญิงก็ร้ายชายก็เลว
นาน
มึงหึงเขาไงเนี่ย
ๆนานๆเจอคนอื่น
นึกไม่ถึงเลย ผู้หญิงเดี๋ยวนี้จะใจง่ายขนาดนี้
เป็นตัวอะไรวะเนี่ย
เห็นเล่นตัวอยู่แป๊บๆน้อยครีม
ฮะ
นี่ผู้ชายเขาร้องเพลงให้ฟังแค่นี้ ให้เขาจูบซะแล้ว ดีแล้วเมื่อรู้ว่าผู้หญิงเดี๋ยวนี้เป็นอย่างนี้เลิกลิเกเชิญพวกมึงกลับกันไปก่อน
แม่ทำไม
กูไม่ไปแล้ว
แม่
จะยืนดักแม่งซุ้มประตูวัด
แม่นักเลง
ลองแม่งสัก5 เพลง
แม่
จูบคนแถวว่าสะพานสูงไม่สัก5 คน
โอ้โห
ทีนี้ถ้ากูได้จูบคนว่าสะพานสูงแล้วกูไม่ต้องเดินกลับแล้วบ้าน
ทำไม
เขาก็จะถีบกูกลับมาซื้อ
พอมีส่วน
เสือกมาถามอีก
เดี๋ยว
เดี๋ยวอะไรอ่ะ
รู้ยังว่าเป็นนางเอกที่เนี่ย
ฮะ
เขาต้องโดนหอมจริง
ฮะ
รู้ป่ะเนี่ย
หอมจริงเหรอ แม่ว่าไงอ่ะ
เขาจะให้เหรอ
ถ้าเกิด ว่ามาแล้วไม่โดนหอมจริงนี่เป็นนางเอกไม่ได้นะ
ใช่ใช่ใช่
นี่มาหลายงานแล้วนะเนี่ย
ทำไม
อ๋อเดี๋ยวนะแม่เนาะ
ทวีป
กุ้งทำท่าจะไม่ได้แล้วแหละน้ำมันมาจากไหนไม่รู้ตุ๊กตุ๊กตุ๊ก นั่นแหละทวีปตื่นแล้ว ไม่กูด้วยเฝ้าตายเลย
อุตส่าห์ถามว่าพ่อครีมมาไหม พ่อไม่มา
พ่อไปจะบาย
แต่เยวีบอยู่ตรงนี้
ไม่เป็นไรเขานี่ เสียงใครแกเยี่ยวมายังฉันก็เยี่ยวผิดไป
จันทรา ฉันรักเธอ
แน่ใจนะ
แน่ใจ
ว่าความรักนี้จะเป็นรักที่บริสุทธิ์แล้วก็จริงใจ
ฉันให้คำมั่นสัญญา
เวลาหน้าดำๆแล้วไม่เห็นรักเราเลย
ว่าฉันจะรักเธอเพียงคนเดียว
ไปให้ได้นะ เฮ้ย แกดูหวยเดี๋ยวออก พรุ่งนี้แล้ว หาได้หาเอานะเลขหลาย
ดูเขาไว้ดูเขาไว้ นางกินเยอะด้วยเดี๋ยวต้องมีการป่วยกันเกิดขึ้น ดูด้วยเวลานางเอกเขากระดกเขาเอาตีนไหนชี้ไปทางไหน เอา มานี่